เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม HastGamepd ปอนมาอยู่กันในกับ FNAF into the pit กับวันที่ 5 นั่นเอง ซึ่งก็เป็นด่านสุดท้ายนั่นเองนะ โอเคมาหลังจากที่วันที่ 4 หรือคืนที่ 4 เนี่ย มันค่อนข้างจะอึมครึมมากครับ โอ้โหระทึกมากจริงๆอ่ะ บอกตามตรงเลย ซึ่งหลังจากที่ออสวอเตอร์เนี่ยก็บอกว่าเนี่ย เราจะไม่ไปโรงเรียนแล้วนะ โอเค คือออสวอร์เนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนแล้วก็ไปตามหาพ่อให้จบเลยครับ นี่เป็นวันที่ 5 แล้วนะ ไป แล้วถ่านไฟฉายมีกี่ก้อนวะ เออ ไม่มีแฮะ อุ้ยล้มแหม่ซุ่มซ่ามเอง ถ่านอยู่ไหนวะ เจอแล้วสักที เฮ้ย โอเค เจอแล้ว ไป ไหนดูสิ ไหนวะถ่านอยู่ไหนวะ นี่อะไรอ่ะวันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้โทเค็น ไปตามหาพ่อดีกว่า ไม่ไหวแล้ว นี่เป็นวันสุดท้ายแล้วนี่ จบเกมแล้ว ไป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  เฮ้ย แล้วแม่ก็ไม่อยู่เหมือนกัน แล้วแม่จะรู้หรือเปล่าว่าพ่อเนี่ยไม่มี ไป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  เฮ้ย พ่อ ผมมาหาแล้ว ไปไปไปดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ไปที่ร้านบอผิด ไปซะ วันที่ 5 เป็นวันสุดท้ายนั่นเองนะ ที่จะตามหาพ่อเป็นครั้งสุดท้ายโอ้โห เป็นร้านเฟรดดี้แฟตแบร์ เมื่อกี้ฉันเข้าไปที่ร้านไม่มี แต่ว่าฉันก็ต้องพร้อมที่จะตามไปหาพ่อ โอเคก็หารมากนะหนู ไปตามหาพ่อดีกว่า อุ้ย เอาละรีบตามหาพ่อจบเลย ไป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 วิ่งแล้ว โอ้โห โอ้โห ทางยาวโอ้ยล้มทำไมตอนนี้วะ โอ้ยล้มไป2รอบแล้ว เดินดีกว่าวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ พ่อผมมาหาแล้ว อ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย ประตูมันล็อก โอ้โห แล้วมาล็อกอะไรตอนนี้วะ แม่งเอ้ย ต้องไปตามหาเจฟแล้วล่ะ โอ้ ต้องไปตามหาพี่เจฟอีก แล้วพี่เจฟอยู่ไหนวะ อยู่น่าถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนเคยเห็นนะ อยู่ในห้องรักษาความปลอดภัย ไป อุ้ย พี่เจฟอยู่ไหนวะ แหม ซ่อนตัวดีนะ นั่งทำอะไรอยู่วะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เออเดี๋ยวพี่เจฟนั่งเล่นเกมตู้อาร์เคดหรือเปล่า โอ้โหล้มอะไรตอนนี้วะ อันนี้เล่นได้ไหมวะเล่นไม่ได้ ตู้เกมก็เล่นไม่ได้สักทีผมจะแก้เบื่อเดี๋ยวจะไปตามหาพ่อ <laughs> โอเคไป ตามหาพ่อดีกว่าแม่งไปตามหาพี่เจฟก่อนเลย ประตูมันล็อกโอ้อย่าเลยจริงๆพี่เจฟ พี่เจฟอยู่ไหน โอ้โหพี่เจฟนั่งเล่นเกมอยู่แหมสบายมากจริงๆ ไม่เป็นการงานเลยนะแหมนั่งขี้เกียจแบบนี้ไม่ได้ นี่เจฟทำอะไรอยู่นั่นน่ะ อ๋อหนูไม่รู้ไงกับพี่ทำงานอยู่ แล้วหนูเข้ามาทำอะไรที่ออฟฟิศที่เนี่ยพี่ไม่เข้าใจเหมือนกันเลย ผมขอกุญแจได้ไหมพอดีว่ามันอยู่พอดีว่าเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยมันลืมอยู่ในห้องบอบอน่ะช่วยขอร้องไปเอาหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะเอากุญแจไปเสียบให้ พยายามได้ดีเลยนะไอ้หนูแล้วแกใส่แจ็คเก็ตนายตลอดไว้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่สักหน่อยนะมันก็คือเสื้อสำรอง และอีกอย่างนะกระเป๋าตังค์อ่ะมันอยู่ในแจ็คเก็ตในนี่ด้วยโอ้โหแบบนี้ต้องกินพิซซ่าไม่ได้ อ่ะก็ได้เอากุญแจไปและอีกอย่างนะอย่าไปเล่นบอบอลอีกเชียวนะเข้าใจไหม โอเคก็ได้นะเดี๋ยวพอเอาเสื้อแจ็คเก็ตเสร็จแล้วแล้วก็รีบออกจากที่นี่เราจะไม่เห็นไอ้หมอนั่นอีกนะ ฮะ หมอนั่นเป็นใครวะเดี๋ยวแกก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะโอเค ไปแต่กุญแจมาแล้วอุ้ยเกือบจะไม่ได้ตามหาพ่ออีกต่อไปนะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 เฮ้ย มันมาถึงปัจจุบันได้นี่เฮ้ยโอ้โห โอ้โห แม่งเอ้ยเอาชิบหายแล้วกุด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 อี โอ้ยแม่งเอ้ยแล้วกระต่ายนี่มาถึงปัจจุบันเลยโอ้โหคุณพระช่วยเฮ้ยหนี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  โอ้โหมันโผล่มาแล้วจริงด้วยเฮ้ยวิ่ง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  เฮ้ยหลบซ่อนหลบซ่อนหลบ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 โอ้โหวิ่งไวมากจริงๆ เฮ้ยโอ้โหชิบหายไฟดับเฮ้ยเอ้าโอ้โหตกใจนึกว่าไฟดับ โอ้โหมันตามจนถึงปัจจุบันเลย แหมไม่รู้ว่ามันจะดักที่นั่นได้ยังไงวะโอ้โห แม่งอยู่ไม่จนได้สักที ไปได้ยังเว้ยจะตายมึงไปได้ยัง ไปโอ้ยังไม่ไปอีก เสียงไม่น่ากลัวเว้ย เกือบไปแล้วครับเอาเฮ้ยแล้วเกมกระตุกอะไรขนาดนั้นวะอะไรกันขนาดเนี่ย เดี๋ยวสิเกมยังกระตุกไม่ได้ โอเคมันไปแล้วครับ ให้ไปที่ party room แต่ปัญหาคือต้องเอาคีย์การ์ด โอ้โหต้องหาคีย์การ์ดอีก ไปโอเคไปแล้ว เฮ้ย ถ้าจำไม่ผิดนะคีย์การ์ดมันอ้าวชิบหายแล้วไปไม่ได้โอ้ไอสองตัวนี้มันขัดขวางเฮ้ยหลีกไปสิหลีกไปออกขอทางหน่อยครับโอ้ไม่ได้ โอ้ต้อง ไปลอดช่องแอร์ที่ ด้านนอกครับหน้าร้าน โอ้โหต้องไปไกลอีก โอ้ย โอ้โหไกลมากเฮ้ ไป มันมาแล้วตกใจหมดเลยโอเค โอ้โหเสียงแบบนี้มาชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โห เอาโอ้โหลมมันอยู่ที่ห้องอาร์เคดนะครับ วิ่ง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 อุ้ย ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้ หลบตรงไหนวะเราวิ่งหาเจอไหมอ่ะโอเคโอ้โหที่โกลเด้นเฟรดดี้แล้วกัน ไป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 โอ้ยโอเค มาเจอหน้ากับแม่เลย ไปแล้วยัง เฮ้ยไปสิเฮ้ยโอ้โหเราจะตามหาพ่อ นี่เป็นวันสุดท้ายนะเป็นวันที่5นะคืนที่5นะเฮ้ย เร็วสิเว้ย พระเจ้าช่วย ไหนดูสิ เอ้ยไม่ดิ ช่องแอร์มันอยู่ในห้องโอเคกูเข้าใจแล้วไป โอ้โหชิก้าก็มา รอนานอีกโอเคเหมือนจะไปประตูไหม สตีฟนี่ไปที่ห้องประตูโอ้โหแล้วไอ้นี่ โอเคช่างไปแล้วกันไม่สนใจแม่มแล้วไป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 อุ้ยหลบซ่อนก่อน ไอ้จ้าเอ๋ โอ้ยประตูเปิดแล้วครับ มาพอดี ล่อให้มันไปที่ party room เอ้ยไม่สิ มันต้องไปที่ห้อง area โอเค area ไป ไปสิเฮ้ย ไปได้ยังโอเคไปแล้วมั้ง ผมว่ามันน่าจะไปที่ ไม่ดิกดอีต้องไปหา ประตูนะก่อนนี่ไงครับประตูนี่แหละแต่ว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อก เฮ้ยพาฉันออกมาทีนะกระต่ายบ้าเอ๊ะใครอยู่ในนั้นน่ะ ฉันต้องติดที่เนี่ยเพราะไอ้กระต่ายนั่นมันบ้ามากพาฉันใครก็ได้ช่วยพาออกไปทีโอเคเดี๋ยวฉันช่วยหาทางออกให้มาโอ้โหต้อง น่าจะไปหาคีย์การ์ดอยู่ที่ห้อง Black Stage โอเค ไปอยู่ที่ Black Stage ไปช่องแอร์ไป ไอ้สองตัวนี้มันขวางเลยอ้าว เดี๋ยวก่อนนะลืมอะไรก่อนไหมอ๋อโอเคไม่ลืมทีไม่ลืมที กดผิดกดผิดครับกดผิด <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะช่องแอร์ backstage ถูกไหมโอเคถูกจริงด้วยครับ ไปที่ห้อง นี่เลย ไป ไฟฉายโอเคไฟฉาย โอเคโชคดีนะที่ไฟฉายทานเหลือก้อนเดียวโอ้โหไม่ก็ อันนี้ไม่ใช่แฮะ ไป นี่ไงครับ คีย์การ์ดมันซ่อนไว้ในนี่โอ้โหใครจะไปหาเจอวะ จะต้องหาใช้ตัวขันน็อต นี่ ออกมาสักทีได้แล้วครับโอ้โหออกได้ไหม ออกไม่ได้ครับเพราะว่าไอ้สองตัวมันยังขวางอยู่โอ้ต้องไปที่ช่องแอร์อีก ไม่ต้องห่วงนะมันก็ง่ายดี ไป เมื่อกี้เสียงอะไรวะ นายเราออกไปข้างนอกสิ อ๋อโอเคไม่เป็นไรหูฝาดนั่นเองสงสัยหูฝาดมั้งช่างมัน ไหนดูสิเปิดไฟก่อน ลอง ล่อเสียงไม่ได้แฮะ ช่างมันแล้วกัน ไปช่วยเด็กดีกว่าไม่ก่อช้าแล้ว อุ้ย ไม่ต้องห่วงเจ้าหนู ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ผมออกมาแล้ว นี่โอ้ยโอ้โหล้มแม่สงสัยผมตื่นเต้นมาใช้คีย์การ์ด มา นี่ไงเจอแล้วโอ้โหเป็นเด็กผู้หญิงนี่เองอ้าวหวัดดี นี่เด็กผู้หญิงนี่เอง ขอบคุณมากนะฉันคิดว่าฉันจะตายอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะออกเนี่ยเธอเห็นพ่อของฉันไหม เขาเห็นเขาอยู่ไหม ฉันไม่เห็นนะไม่เห็นสักคนเลยแต่ว่าฉันก็ได้ยินเสียงหายใจเหมือนที่ท่อเหมือนเป็นเสียงผู้ใหญ่เขากำลังเสียงกรนอยู่นะ ฉันมั่นใจว่าต้องเป็นพ่อแน่ แต่ว่าเธอไป ที่ด้านนอกร้านนะแต่ว่าระวังตัวด้วยล่ะนะโอเค ไป โอเคเธอเข้าไปแล้ว โอเคไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยรูปอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บก่อน อึ๊บ อันนี้ภาพอะไรวะ มันเหมือนมีผู้ชายสองคน เป็นภาพที่แปลกมากครับไหนดูซิภาพอะไรมั่ง มันเป็นภาพที่แปลกผมคาดเดาผมไม่ดิ อาจจะเป็นไปได้ว่านั่นคือวิลเลียมกับเฮนรี่ ผมคิดว่าเป็นสองคู่หูนั่นเองนะ โอเคไปไม่รอช้าแล้วไปตามหาพ่อดีกว่าเดี๋ยวต้องใช้ ต้องใช้ขันน็อตเอ้ยไม่ดิไม่ต้องใช้ขันน็อตก็ได้ไม่ ไป <laughs> พ่อผมมาหาแล้ว ฮะ นี่มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยนี่พ่อนี่ ดวงตานี่มัน โอ้โหมันดวงตามันแอบจ้องอยู่ นี่ห้องไหนวะมันไม่มีบอกเลยในแมปนะดวงตาของสปริงบอลนี่แอบอยู่นะ แกะเชือกดีกว่าเร็วเดี๋ยวก่อนที่จะมาสายอีกก่อนที่จะสายไปเฮ้ย ชิบหายแล้วเสียง โอ้แย่แล้วครับเสียงประตูกำลังจะเปิดแล้วต้องไปหาที่ซ่อน ไป ไปแล้วไปแล้ว อ้าว
แล้วคุณพ่อนี่มันหลุดตอนไหนวะ เฮ้ย ไปทำอะไรดีกว่าเว้ย
โอ้แย่แล้วเขาลักพาตัวพ่อไว้ซะแล้วเฮ้ยงานเข้าแล้ว นี่ห้องไหนอ้าวประตูล็อกไม่รู้ว่าห้องไหน มันไม่บอกครับเนี่ยห้องนี้มันยังไม่ได้บอกเลย มันเป็นห้องที่แปลกเอามากๆนะช่างมันแล้วกัน ไปตามหาพ่อแล้วโอ้โหแล้วมันจะพาไปตัวไปไหนวะ เฮ้ยพ่ออยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหลอ้าวเจ้าประตูล็อกตกใจนึกว่าประตูล็อกแม่เฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้โหชิก้าหายแล้วโอ้โหวิ่ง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 โอ้ย โอ้ยมันจะล้มในตอนนี้วะ เฮ้ยคุณพ่อ ผมมาหาแล้ว อยู่ไหนมันอยู่แถวนี้มั้งจะโอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยภาพร้อน เฮ้ย โอ้โหเอาเฮ้ยนี่แกทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เอาวัดวอได้กลับมาแล้วเหรอเฮ้ยเอา
พ่อรีบออกมาจากที่เร็ว
จะไปไหนอันนี้มันภาพอะไรวะ เฮ้ย แกหนีฉันงั้นเหรอ
เรียกมาจาก โอ้โหกัดแขนโอ้ยโอ้ย
ออดวอแกทำอะไร เฮ้ยแกไม่ออกเว้ยออกไปซะเดี๋ยวนี้ เฮ้ยฉันจะฆ่าแก เฮ้ยออกไปเดี๋ยวนี้
โอ้โห พยายามจะงับเลยโอ้โหสุดท้ายก็ตายอยู่ดี ตายแล้วใช่ไหม โอเคตายแล้วครับ โดนเชือกรัดคอเลย พ่อ พ่อ พ่อตื่นสิฟื้นสิอ่ะโอเคฟื้นแล้ว นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยออสวอ ผมไปซ่อนที่บ่อบอลน่ะเพื่อจะแกล้งพ่อแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี พ่อมาตามหาผมแต่ว่าเขาลงไปในบ่อบอลแต่ว่าหัวน่าจะฟาดพื้นไปหน่อย ผมขอโทษนะพ่อผมไม่นึกเลยว่ามันจะเกิดเรื่องได้เกินเลยขนาดนั้นเลย พ่อก็คำขอโทษนะออสแต่ว่าลูกก็พูดถึงนี่แหละสิ่งที่ลูกไม่ควรทำออก ไปออกไปออกข้างนอกกันเถอะลูก ไป พ่อกับลูกเนี่ยมันก็เจ็บกันนะออสมันเกิดอะไรขึ้น พ่อเขาจำไม่ได้หรอครับ ก็ถ้าพูดถึงสมองกันเนี่ย มันก็น้อยนะแต่ว่ามันก็ไม่ โอ้ ผมก็โกรธพ่อนะเพราะว่าเรื่องที่มารับสายอ่ะทุกวัน ผมก็เลยไปซ่อนที่บ่อบอลเพื่อให้พ่อเนี่ยรำคาญแต่หลังจากนั้นก็ลื่นล้มลงไปในบ่อบอลแล้วก็ไปสลบเลยนะครับ ผมขอโทษนะพ่อ โอ้ออส ช่วงนี้เนี่ยพ่อก็ต้องเป็นขอโทษนะซะมากกว่าเนี่ยอะไรหลายอย่างเนี่ยมันก็จะไม่ยุติธรรมเนี่ยอยู่กับพ่อแม่จงมีความสุข ตั้งแต่ลงถลุงปิดตัวลงอ่ะ ฉันว่าความฝันก็ได้พังทลายลงแต่ก็นะ ฉันคิดว่าจะต้องเรียกทุกคนพ่อแม่ จะคุยจะถามเรื่องเตรียมจะไปย้ายเมือง แล้วก็ย้ายเมืองด้วยและรวมไปถึงคุณยายด้วยแต่หวังว่าพลาสติกเนี่ยจากการกระแทกได้นะครับโอเคการกระแทกได้จริงนะก็พาคุณยายได้จริงเหรอก็จริงสิ อ่ะตอนนี้ไปล้างแผลได้เลยนะลูก พ่อฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ฉันคิดว่าผมน่าจะโดนไล่ออกนะโรงเรียนฮะอะไรนะ พักกันอย่างนั้นเหรอ โอ้โหในที่สุดนะครับผมก็จบสักทีกับ fnaf into the Pit บอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็น่ากลัวจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะ ผมก็ได้เล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกเนาะรู้สึกว่าโคตรน่าหนุกดี แต่ว่า ending นี้แต่ว่าผมไม่เล่นดีกว่านะก็เอาไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับเพราะว่ามันเสียเวลามากนะครับกับการหาฉากจบลับนะครับก็โอเคก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยว part หน้าผมจะมาเล่น game อะไรอีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเล่น Final Fantasy แฟน game อะไรอีกนะครับก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าอยากให้ผมเล่น game อะไรนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวฉากจบนะครับมันจะเป็นยังไงครับโอเคไปชมกันได้เลยนะครับ เพลงก็จบแล้วนะครับได้เพลงประกอบเหมือนเดิมนั่นเอง <laughs> ก็ไม่เพียงเท่านี้เลยมาโอเค ฮะ นี่มันเลือดอะไรกันวะเนี่ยแปลกจริงมันมาจากไหนวะ มันอาจจะเป็นซอสมะเขือเทศเผ็ดผ่านก็ได้มั้ง เฮ้ยใครเป็นคนเล่นวะ มันอยู่ในห้องนี่แหละมั้ง เอ๊ะ ไหน นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
แล้วก็น่าแก
โอ้โหยังไม่ตายนะครับอีกกระต่าย เฮ้ยโอเค2ดาวนะครับนี่ผมก็ได้2ดาวมาแต่ว่ามันมี extra ด้วยนะครับมันก็คือ FNAF ทุกภาคครับมันมี extra ให้ดูตัวละครแล้วก็ไปดู achievement ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ครบเลยนะเดี๋ยวไปหนึ่ง นี่ครับ achievement นี่แต่ว่ายังไม่ครบทีเยอะมากนะโอ้โหบอกตามตรง ไปต่อไปไปดู extra กันอย่างแรกก็คือชิก้า ครับมันมีประมาณ4ตัวครับชิก้าบอนนี่เฟรดดี้และก็สปริงบอนนี่นั่นเองนะครับโอเค มันจะมีอยู่เพียง4ตัวนะมินิเกมล่ะมินิเกมก็เล่นแล้วนะครับมันเป็น เกมจากตู้ arcade เนาะแล้วก็สิ่งของนะครับของที่เราเอามาใช้แต่ว่ายังหยิบไม่ครบทีนี่ครับ ยังไม่ครบทีแล้วก็ jump scare โอ้อันนี้เพลงประกอบเนาะดูสิ ว้าวโอ้โห ดีเจ Music Man ก็มา อันนี้เป็น music ALT Music เนาะ อันนี้ก็ ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ ไหนดูซิเลือกอะไรไปต่อไป jump scare jump scare นี่โอ้โห นี่ครับ ข้างในเนี่ยมันมีโอ้โหมันมีฟันด้วยอันนี้ตอนเปิดตู้แล้วก็โอ้โห นี่นะครับ jump scare นี่อย่างเดือดมาก ตอนกระโดดอุ้ยงับแขนเลยดูดิ โอ้โหงับแขนแล้วก็ต่อยด้วยแขนออดวอลโอ้โหดูดิ แล้วก็ตอนอยู่ในกล้อง ไม่มันจะมีอยู่เพียงเท่านี้เลยนะครับ น่าสนใจจริงๆนะครับ โอเค extra ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็นะครับเดี๋ยวผม part หน้าเราจะมาเล่น FNAF First Game อะไรอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านเพื่อนฝูงสุดหล่อ